บทนำ การปรากฏตัวของขีปนาวุธรุ่นใหม่ ขีปนาวุธ ดี พี สิบเอ็ด ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยสมรรถนะที่ล้ำสมัยและการออกแบบที่ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การรบยุคใหม่ ดี พี สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธทั่วไปแต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของวิศวกรรมและนวัตกรรมด้านความมั่นคงที่กำลังเปลี่ยนแปลงแนวทางการป้องกันประเทศอย่างสิ้นเชิง การออกแบบและโครงสร้าง ดี พี สิบเอ็ด มีโครงสร้างภายนอกที่ถูกออกแบบให้มีความเพรียวเพื่อลดแรงต้านอากาศสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงและแม่นยำ โครงสร้างตัวถังทำจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนต่อแรงดันและความร้อนสูงปีกและส่วนควบคุมทิศทางถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นต่อการปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินในขณะปฏิบัติภารกิจ ระบบขับเคลื่อนและความเร็ว หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ ดี พี สิบเอ็ด คือระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดเทอร์โบแรมเจ็ตซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเร่งความเร็วได้มากกว่าห้ามักทำให้ศัตรูมีเวลาตอบสนองเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากถูกตรวจพบความเร็วระดับนี้ทำให้การสกัดกั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ในสภาพการรบจริง ระบบนำวิถีและการควบคุม ดี พี สิบเอ็ด ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง จี พี เอส ความแม่นยำสูง ระบบนำวิถีด้วยดาวเทียมทหารและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติการทำงานร่วมกันของระบบเหล่านี้ทำให้ ดี พี สิบเอ็ด สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในระยะหลายพันกิโลเมตรแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือมีการรบกวนสัญญาณ พิสัยการยิงและศักยภาพการโจมตี ขีปนาวุธ ดี พี สิบเอ็ด มีพิสัยการยิงไกลกว่า สามพัน กิโลเมตรทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายในเชิงลึกได้โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือยุทโธปกรณ์เข้าใกล้พลังทำลายของหัวรบสามารถเลือกได้หลากหลายทั้งแบบระเบิดแรงสูงระเบิดเจาะเกราะและแม้แต่หัวรบพลังงานจนที่สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ได้ในพริบตา ความสามารถในการหลบหลีก หนึ่งในความล้ำหน้าของ ดี พี สิบเอ็ด คือความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศศัตรูจะประสบปัญหาอย่างหนักในการติดตามเนื่องจากขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนทิศทางและระดับความสูงได้อย่างรวดเร็วพร้อมใช้การเคลื่อนไหวแบบซิกแซกเพื่อลดโอกาสถูกสกัด บทบาททางยุทธศาสตร์ การมี ดี พี สิบเอ็ด ในคลังอาวุธถือเป็นตัวเปลี่ยนเกม เกมเชนเจอร์ สำหรับกองทัพที่ครอบครองด้วยพิสัยการยิงไกลความแม่นยำสูงและความเร็วเหนือเสียงมันสามารถใช้ได้ทั้งในภารกิจโจมตีเชิงรุกและป้องกันเชิงลึกส่งผลให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นปัจจัยกดดันเชิงยุทธศาสตร์ต่อคู่แข่งอย่างมาก อนาคตและการพัฒนาเพิ่มเติม แม้ ดี พี สิบเอ็ด จะมีสมรรถนะที่สูงมากแล้วแต่ยังมีการวิจัยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถต่อไปเช่นการพัฒนาระบบหัวรบอัจฉริยะที่สามารถเลือกเป้าหมายใหม่ได้ขณะบินและการปรับปรุงระบบหลบหลีกให้ซับซ้อนยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองต่อระบบป้องกันรุ่นใหม่ของฝ่ายตรงข้าม บทสรุป ขีปนาวุธ ดี พี สิบเอ็ด คือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศยุคใหม่ด้วยความเร็วพิสัยไกลความแม่นยำและความสามารถในการหลบหลีกทำให้มันเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลกอนาคตการมี ดี พี สิบเอ็ด ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพการรบแต่ยังเพิ่มอำนาจต่อรองทางการเมืองและยุทธศาสตร์ในระดับโลกอย่างชัดเจน ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนเวอร์ชั่นปรับให้ใช้เป็นเสียงบรรยาย สิบ นาทีได้พอดีโดยคำนวณความเร็วการอ่านของผู้ฟังไทยเฉลี่ยเพื่อให้ลงตัวกับการทำวิดีโอ YouTube